บ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ด คฤหาสน์ผีสิงสุดหลอนกลางปักกิ่ง ถ้าพูดถึงอาคารสถานที่เก่าๆอายุนับร้อยร้อยปี นอกจากจะนึกถึงเรื่องเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่มาพร้อมๆกันคือ เรื่องราวลึกลับชวนขนหัวลุก อย่างเช่นสถานที่ที่ชื่อว่า บ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ด แห่งเฉาเน่หรือโบสถ์เฉาเน่ ที่ตั้งอยู่ในย่านเฉาหยางเหมินกลางกรุงปักกิ่งของจีน อาคารสองชั้นครึ่งแห่งนี้สร้างขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ในสถาปัตยกรรมแบบเฟรนช์บาโรก โดยใช้อิฐเป็นวัสดุหลัก นอกจากตัวอาคารหลักแล้วยังมีสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ด้านนอกอยู่ด้วย บ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ด แห่งเฉาเน่ มีตำนานความหลอนเข้ามาเกี่ยวข้องหลายเรื่องจนได้รับการขนานนามว่าเป็นบ้านผีสิงที่โด่งดังที่สุดของปักกิ่ง และยัง popular มากในกลุ่มวัยรุ่นจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากภาพยนตร์สยองขวัญสามมิติเรื่อง The House That Never Die ใช้อาคารแห่งนี้เป็นที่ถ่ายทำ ตำนานเรื่องแรกมีอยู่ว่า หลังจากพ่ายแพ้สงครามแย่งชิงอำนาจกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นายทหารระดับสูงของพรรคก๊กมินตั๋งซึ่งอาศัยอยู่ในคฤหาสน์แห่งนี้ได้หนีไปไต้หวันพร้อมกับกลุ่มแนวร่วม โดยทิ้งภรรยา หรือบางตำนานบอกว่าเป็นภรรยาลับไว้ที่บ้านหลังนี้ ด้วยความสิ้นหวัง ต่อมาหญิงรายนี้จึงฆ่าตัวตายด้วยการแขวนคอกับคืน หลังจากนั้นคฤหาสน์หลังนี้ก็ถูกทิ้งร้าง แต่ในวันที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองก็จะมีคนได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังออกมาจากคฤหาสน์ ต่อมาคฤหาสน์หลอนหลังนี้ถูกใช้เป็นอาคารสำนักงานของหน่วยงานรัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์จีนหลายหน่วยงาน ยุวชนแดงในสมัยเหมาเจ๋อตงเคยเข้าครอบครองคฤหาสน์แห่งนี้ช่วงสั้นๆในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก่อนจะย้ายออกไป ว่ากันว่าการย้ายออกของยุวชนแดงก็เป็นเพราะเจอเรื่องหลอนๆเข้า นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวการหายตัวไปโดยที่ไม่สามารถอธิบายได้ของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคฤหาสน์เลขที่ แปดสิบเอ็ด ตำนานแรกมีอยู่ว่าจู่ๆบาทหลวงชาวอังกฤษที่สร้างอาคารแห่งนี้เพื่อใช้เป็นโบสถ์ก็หายตัวไปก่อนที่การก่อสร้างจะแล้วเสร็จ คนที่ถูกส่งออกไปตามหาก็ไม่พบบาทหลวงท่านนี้ แต่กลับเจอกับอุโมงค์ลับในห้องใต้ดินที่เชื่อมต่อไปยังย่านต้าซันจือซึ่งเป็นบริเวณใกล้เคียงด้านตะวันออกเฉียงเหนือ ตำนานที่สองของเหตุการณ์หายตัวลึกลับเล่าว่า กลางดึกคืนหนึ่งคนงานก่อสร้างสามคนที่ทำงานอยู่ที่ชั้นใต้ดินของอาคารใกล้เคียงที่ยังสร้างไม่เสร็จ เกิดเมาและพากันลุกขึ้นไปฉี่ พวกเขาสังเกตว่าผนังด้านหนึ่งของห้องใต้ดินมีรู จึงเดินไปสำรวจใกล้ๆ และพบว่าอีกฝากของกำแพงเป็นโพรงขนาดใหญ่ ด้วยความเมาจึงได้ถีบกำแพงที่กั้นระหว่างพวกเขากับบ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ด จนทำให้กำแพงนั้นทลายลงมาและพบว่าโพรงนั้นมืดสนิท ทั้งสามคนจึงชักชวนกันเดินเข้าไปสำรวจ และนับจากวันนั้นไม่เคยมีใครได้เห็นพวกเขาอีกเลย ลือกันว่าเหตุการณ์ของคนงานก่อสร้างนี้คือเหตุผลที่ทำให้รัฐบาลจีนเปลี่ยนใจไม่รื้อคฤหาสน์แห่งนี้ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อีกหนึ่งเรื่องหลอนเกี่ยวกับบ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ด แห่งเฉาเน่ย คือปรากฏการณ์ชวนขนลุกต่างๆ มีเรื่องเล่าว่าใครก็ตามที่เดินผ่านคฤหาสน์หลังนี้จะมีอาการกระสับกระส่าย ไม่สบายตัวหรือสัมผัสได้ถึงความหลอน และยังมีการพูดกันด้วยว่าในช่วงฤดูร้อน ประตูทางเข้าคฤหาสน์จะเย็นกว่าทางเข้าที่มีร่มเงาของบ้านสมัยใหม่ซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียง ยี่สิบ เมตร ชาวกรุงปักกิ่งแซ่หลี่ซึ่งอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกับบ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ด แห่งเฉาในเผยกับ The New York Times เมื่อปี สองพันสิบสาม ว่า แม้แต่ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ผู้คนยังคิดว่าคฤหาสน์นี้มีผีสิง ตอนเด็กๆเราจะเล่นซ่อนหาในบ้าน แต่พวกเราไม่มีใครกล้าย่างเท้าเข้าไปโดยไม่มีเพื่อนเลย เรื่องเล่าและตำนานเหล่านี้ทำให้ไม่มีใครกล้าซื้อหรือเช่าคฤหาสน์หลังนี้นับตั้งแต่เปิดขายเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แม้ว่าอาคารหลังอื่นๆในย่านนั้นมีการซื้อขายกันตลอดเวลา แถมยังซื้อขายกันในราคาที่สูงกว่าราคาประเมินการซ่อมแซมบ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ด แห่งเฉาเน่ ที่อยู่ที่ราว หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐหลายเท่าตัว ด้วยตำนานที่เผยแพร่กันแบบปากต่อปาก ทำให้อาคารแห่งนี้ได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้ที่ชอบลองของ แวะเวียนมาวัดใจกันอยู่เสมอ โดยห้องที่ได้รับความสนใจที่สุดเป็นห้องใต้ดินที่ทั้งมืดมิดและอับชื้น นอกจากนี้หลังภาพยนตร์เรื่อง The House That Never Died ฉายเมื่อปี สองพันสิบสี่ ยังมีคนแวะเวียนมาเยี่ยมชมคฤหาสน์หลอนหลังนี้ไม่ขาดสาย บรรดาวัยรุ่นในกรุงปักกิ่งที่เคยไปที่คฤหาสน์หลังนี้เผยกับ The New York Times ว่า พวกเขาชอบที่คฤหาสน์ตั้งอยู่กลางกรุงและมีความหลอนมากกว่าบ้านผีสิงในภาพยนตร์จากฝั่งสหรัฐ เช่นเดียวกับแฟนๆคอสเพลย์ก็ไปที่นั่นกันมากขึ้น เพราะบรรยากาศในคฤหาสน์เป็นฉากหลังที่ perfect สำหรับการแต่งตัวในธีมสยองขวัญ
ขอบคุณที่ติดตาม DooLUB Channel กับเรา วันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ กดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับ อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอ แล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ ขอบคุณครับ